เราตั้งใจบำเพ็ญคุณงามความดีที่ให้เกิดเป็นบุญเป็นกุศลนั้น ก็เพราะพวกเรากลัวเรื่องบาป เรื่องอกุศล ฉะนั้นเรื่องบาปเรื่องอกุศล ที่พวกเราได้ฟังผ่านๆมาอย่างตัวอย่างหลวงพ่อพูดถึง โลกเบื้องต่ำอบายภูมิทั้งสี่ มี สัตว์เดรัจฉานอสุรกายและเปรต ตลอดถึงสัตว์นรก ที่ได้อธิบายผ่านมาแล้วนั้นน่ะ เป็นเรื่อง มหานรก8ขุมทั้งบริวาร มหานรก8ขุม บริวาร อุสทกะนรก มี128ขุมเป็นบริวาร ยมโลก320ขุมเป็นบริวาร ได้อธิบายผ่านไปแล้ว และที่นี่ ยังเหลือ โลกันตนรก คำว่าโลกันตนรก เป็นยังไงขอให้พวกเราทุกคนพี่น้องญาติโยมทั้งหลายลูกหลานทุกคน ตั้งใจฟังหาโอกาสหาเวลาตั้งใจฟัง เพราะสิ่งเหล่านี้ จิตใจของพวกเราถ้าเผื่อพวกเราไม่ได้เรียนรู้ตามหลักพุทธธรรมคำสอนแล้ว น่าเป็นห่วง บางที ตัวของพวกเราหรือจิตใจพวกเราอาจจะมีความประมาทพลาดพลั้งพลาดพลั้งเผลอไผล ทำสิ่งที่มันเป็นบาปเป็นกรรม แล้วโอกาสที่จะไปตกนรก แต่ละขุมแต่ละขุมที่ว่าผ่านมานั่นนะมันมีโอกาส ฉะนั้น นรกขุมใหญ่ๆอย่างโลกันตนรกนี่ควรจะ รับรู้รับฟัง เพื่อเป็นการเรียนรู้การศึกษาให้ เข้าใจ ฉะนั้นถ้าเผื่อพวกเราไม่ได้มีการได้เรียนได้รู้ได้ยินได้ฟัง จะไม่เข้าใจ ในเรื่องนี้เมื่อไม่เข้าใจก็ฟังแต่ไม่รู้ เมื่อไม่รู้ไม่เข้าใจพวกเราอาจจะพลาดพลั้งเผลอไผล ไปตกนรก ขุมใหญ่ๆอันนี้เป็นเรื่องทนทุกข์ทรมานมันไม่คุ้มค่ากับชีวิต ที่พวกเรา ต้องการปรารถนาความสุขกายสบายใจ ฉะนั้นเรื่องโลกันตนรกเนี่ยเป็นนรกขุมใหญ่ใหญ่มากเหลือเกิน ที่อยู่ของ โลกันตนรก อยู่นอกจักรวาล มืดมนไม่มี แสงสว่างเลย มืด ขนาดไหน แสงสว่างดวงอาทิตย์ส่องไม่ถึง แสงสว่างแสงไฟอย่าไปพูดถึงเลย ฉะนั้น คำว่า มืดมน อนธการ ตามที่ภาษาพวกเราพูดอยู่นั่นนะ ถ้าเผื่อ ไปตก นรกโลกันตนรกนี่ มืดมิดขนาดไหน ที่พวกเราพูดอยู่เดี๋ยวนี้มืดมนอนธการ มันยังมีแสงสว่างมาถึงอยู่นะ แสงสว่างดวงอาทิตย์มาถึงอยู่ แสงสว่าง ดวงจันทร์มาถึงอยู่ และก็แสงสว่างเกิดจากไฟ มีอยู่ แต่พวกเรามาเจอความมืด ด้านความคิด มีปัญหามากน้อยเกิดขึ้นเดี๋ยวมืดมนอนธการ พวกเราก็บ่นทุกข์บ่นยากลำบากกากกรรมอยู่แล้ว ถ้าไปเจอ โลกันตนรกด้วยผลกรรมจะขนาดไหน ฉะนั้น เรื่องมืดมนอนธการ อย่างที่ว่ามานั่นนะ มันเป็นเรื่องเล็ก ถ้าไปเจอความมืด แสงสว่างพระอาทิตย์ส่องไปถึงจะทรมานทุกข์ขนาดไหน ฉะนั้นคำว่ามืดตรงนี้มองอะไรไม่เห็น และเต็มไปด้วยทะเลน้ำกรด ที่ว่าทะเลน้ำกรดเนี่ย ใหญ่ขนาดไหนเรียกว่าทะเล น้ำกรด ที่อยู่ใน ขุมนรก โลกันตนรกนี้ ฉะนั้นไม่ต้องสงสัยว่า มันจะเล็ก ต้องใหญ่แน่นอนจึงเรียกว่าทะเลน้ำกรด ที่ตั้งอยู่ ของโลกันตนรก ท่านก็ว่าเอาไว้ว่าอยู่ในระหว่าง โลกจักรวาลสามโลก เหมือน กับวงกลมสามวงติดกัน เอาฟังตั้งใจพิจารณาดีๆ ให้เข้าใจคำว่า อยู่ในระหว่างโลกจักรวาลสามโลก จักรวาลสามโลก โลกอะไร โลกเบื้องต่ำโลกมนุษย์และโลกเบื้องสูง ฉะนั้น เหมือนวงกลมสามวงติดกัน คือบริเวณช่องว่าง ของวงนั้นๆน่ะของวงทั้งสามนั่นน่ะ สัตว์นรกที่มาเกิดต้องรับทุกขเวทนาเป็นเวลา หนึ่งพุทธันดร จากผลกรรมชั่ว เช่น ทรมานประทุษร้าย ต่อพ่อต่อแม่ ต่อผู้มีพระคุณ และผู้ทรงศีลทรงธรรม ฆ่า บรรดาท่านผู้มีพระคุณ ทำลายท่านผู้มีพระคุณ จนเกิดปัญหาทางด้านจิตใจบางคน ปัญหามากจนเห็นคุณค่าของชีวิต ตัวเองไม่มี หมดคุณค่าในชีวิตฆ่าตัวเองตายเหล่านี้เป็นต้น พวกเราก็เคยจะได้ยินได้ฟังอยู่ ผู้มี ความคิดเห็น ตัดสินใจฆ่าตัวเองตาย และพฤติกรรมที่ ทำให้พ่อแม่ เจ็บอกเจ็บใจ เป็นทุกข์ด้านจิตด้านใจ กับลูกกับหลาน ฉะนั้น หนักหนักเข้าจนถึงทำลายชีวิต พ่อชีวิตแม่เรียกว่าฆ่าพ่อฆ่าแม่ หลักศีลธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าก็บอกอยู่แล้วว่าถ้าฆ่าท่านผู้มีพระคุณอย่างนั้นเรียกว่าอนันตริยกรรม กรรมหนักมาก เป็นทุกข์มาก ยิ่ง ไปฆ่าผู้ทรงศีลทรงธรรม ตัวอย่างท่านว่า กรรมมาก บาปมาก อนันตริยกรรมห้า ท่านว่าไว้ นอกจากฆ่าบิดามารดา ก็ฆ่า พระสงฆ์องค์เจ้า ฆ่าพระอรหันต์ ทำลายสงฆ์ให้แตกกัน ฆ่าทำลายพระพุทธเจ้า ทำให้พระโลหิตของพระองค์ท่าน ปรากฏขึ้นมาจุดใดจุดหนึ่ง แต่ไม่ถึงกับ พระองค์ท่าน ได้มรณภาพ ฉะนั้นลักษณะเหล่านี้ พวกเราก็เคยจะได้ยินได้ฟังมีประวัติบุคคลกระทำกันอยู่ ฉะนั้นกรรมเหล่านี้ <coughs> จึงเป็น กรรมหนักมากเรียกว่าอนันตริยกรรม ไปตก โลกันตนรกอย่างเดียว พี่น้องญาติโยมพี่น้องลูกหลาน เป็นนรกที่ใหญ่ที่สุด ติด ตกนรกนานที่สุด ขึ้นชื่อว่านรก ดังที่อธิบายมานั่นนะ จะเป็นนรกในระบบไหนขุมไหน ให้พวกเราทุกท่านทุกคนที่ฟังแล้วไปพินิจพิจารณาดู เป็นสถานที่ทนทุกข์ทรมาน เป็นสถานที่น่าเกลียดน่ากลัวที่สุดน่าขยะแขยงที่สุดแต่ทำไม จึงมีการ ทำความชั่วผลจากการทำความชั่ว ทางกายการกระทำวาจาคำพูดแนวคิดด้านจิตด้านใจ ผลบาปกรรมส่วนนี้ปรากฏขึ้น ไม่เว้นแต่ละยุคแต่ละสมัย มีการกระทำความชั่วในลักษณะ เป็นบาปเป็นกรรมเหล่านี้ บาปกรรมอันนั้น นำดวงจิตดวงวิญญาณของเขาในเมื่อเขาตายแล้วไปตกนรกหมกไหม ก็อย่างที่ว่ามา ถ้าไปตกนรกหมกไหมอย่างนั้นแล้วจึงจะมารู้ตัวว่า ตัวเอง รับผลของความเป็นบาปจากการกระทำในเมื่อตัวเองยังมีชีวิตอยู่ ความเป็นมนุษย์ ฉะนั้นน่ะ ถ้าเผื่อ คอยให้ ได้รับผลความเป็นบาป ไปตกนรกหมกไหมไปเป็นเปรตไปเป็นผีถึงจะรู้ตัว มันไม่ใช่เรื่องที่ควรที่จะให้คิดอย่างนั้นเป็นอย่างนั้น ตรงนี้นี่เองพระพุทธเจ้าตรัสรู้รู้แล้วที่ผ่านมาพระพุทธเจ้ารู้ ว่าดวงจิตดวงวิญญาณไปจมอยู่ในนรกทนทุกข์ทรมานก็เพราะไม่รู้ว่า นรก มีอยู่จริง ผลความชั่วพาให้ไปตกนรก บรรดามนุษย์สัตว์ทั้งหลายจึงได้ทำความชั่วเพราะไม่รู้ ที่ไม่รู้ก็เพราะไม่ได้ศึกษาไม่ได้ฟังไม่ได้ศึกษาไม่ได้เล่าเรียนนั่นเอง ฉะนั้นพี่น้องญาติโยมพี่น้องลูกหลาน เชื่อเถอะ เชื่อตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า เพราะพระพุทธเจ้าสร้างบารมีมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะ ฉะนั้นในเมื่อพระพุทธเจ้า ตรัสรู้รู้แล้ว พยานอย่างรู้อันประเสริฐของพระองค์ท่าน ในสามโลกกันเนี่ยไม่มีอะไรที่จะเป็นเครื่องปกปิดปิดบังความรู้พยานอย่างรู้ หรือความรู้ความเป็นทิพย์ของพระพุทธเจ้า ฉะนั้นสิ่งที่พวกเรามองไม่เห็น อย่าพึงปฏิเสธ สิ่งที่มองไม่เห็นก็อย่างที่ว่าให้ฟังโลกเบื้องต่ำว่าจะพวกสัตว์นรก ดวงจิตดวงวิญญาณไปตกนรก นรกแต่ละขุมแต่ละขุมแต่ละขุม โหดร้ายเลวร้ายขนาดไหนก็เหมือนอย่างที่พวกเราได้ฟัง การบรรยายของหลวงพ่อได้ นำ เหตุการณ์นรกแต่ละขุมแต่ละขุมมา เทศมาอธิบายมาบรรยายให้ฟัง ฉะนั้นเมื่อพวกเราตั้งใจฟัง ถ้าเผื่อมันมีอย่างนี้จริงๆพวกเราจะได้ตื่นตัว จะได้ระมัดระวังตัวเอาไว้ว่า ชีวิตของเราเป็นชีวิตที่มีคุณค่า จะเป็นหญิงก็ตามเป็นชายก็ตามเพศใดวัยใดก็ตามชาติชั้นวรรณะใดก็ตาม ที่เกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์ มีรูปลักษณ์ สมบัติอันล้ำค่าในความเป็นมนุษย์ ฉะนั้นมนุษย์ เท่านั้นที่จะมาเรียนรู้ เรื่องดี เป็นการเสริมสมบัติให้เด่นขึ้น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  เด่นขึ้นจากความเป็นสมบัติมนุษย์สมบัติ เข้าสู่สวรรค์สมบัติ สวรรค์สมบัติที่อธิบายมานั้นก็คือ สวรรค์6ชั้น พวกเราก็ได้ยินได้ฟัง ผ่านมาแล้ว แล้วไม่เหมาะไม่ควรที่สุด ที่จะนำสมบัติ รูปสมบัติมโนสมบัติวจีสมบัติของพวกเราไปทำความชั่ว ผลเป็นบาปเป็นกรรม ตายไปแล้วลงสู่อบายภูมิทั้งสี่ มีสัตว์เดรัจฉานอสุรกายเปรต และสัตว์นรก ยิ่งเรื่องนรก ที่อธิบายมาแต่ละขุมแต่ละขุมแต่ละขุมนั้นน่ะ ทั้งหมดรวมแล้ว457ขุม แต่ละขุมนั้นทนทุกข์ทรมาน ไม่ใช่ว่า อายุกาลเวลาในนรกนั้นจะน้อยเมื่อไหร่ ยิ่งโลกันตนรก เป็นนรกที่ขุมใหญ่ มี สำหรับ ทรมานจิตใจที่เป็นบาปเป็นกรรม ทำบาปทำกรรมอนันตริยกรรมมีค่าบิดามารดาเป็นต้น ฉะนั้นพี่น้องญาติโยมพี่น้องลูกหลาน ให้ฟังเอาไว้เถอะให้เชื่อเอาไว้เถอะ ในสิ่งที่เป็นอยู่มีอยู่ หลวงพ่อ เชื่อ 100% ว่าสิ่งนี้ต้องมีอยู่เป็นอยู่จริงๆเพราะเชื่อหลักคำสอนตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า เพราะองค์ศาสดานั่นน่ะ ไม่เหมือนศาสดาอื่นๆลัทธิอื่นศาสนาอื่น พระองค์กลั่นกรองดวงจิตดวงใจดวงพระทัยของพระองค์ท่าน เข้าสู่ความบริสุทธิ์ ฉะนั้นความบริสุทธิ์ในพระทัยของพระองค์ท่าน บริสุทธิ์จากอะไร บริสุทธิ์จากความโลภความโกรธความหลงและตัณหา โลภโกรธหลงตัณหา พระพุทธเจ้ากลั่นกรองด้วยอำนาจศีล อำนาจสมาธิสติปัญญาพิจารณา ชำระล้าง โลภโกรธหลงตัณหาทั้งส่วนหยาบ จนถึงส่วนละเอียดสุด ที่มีในพระทัยของพระองค์ท่านฉะนั้นพระทัยของพระองค์ท่านจึงสะอาดหมดจด สิ่งที่สะอาดหมดจดนี่จึงเป็นของธรรมชาติ สามารถที่จะมองทะลุปุโป่ง รู้อะไรทั้งหลายทั้งปวงหมด จึงได้เกิดความเป็นทิพย์หรือพระปัญญาญาณ ญาณความรู้ ฉะนั้นญาณความรู้ของพระพุทธเจ้าไม่มีขอบไม่มีเขต รู้ทั้งหมด ฉะนั้นดวงจิตดวงวิญญาณของมวลหมู่มนุษย์สัตว์ทั้งหลายเนี่ย จะไปอยู่ในฐานะยังไงภพใดภูมิใดจะส่วนหยาบส่วนกลางส่วนละเอียด พระพุทธเจ้ารู้หมด จึงได้นำมาเทศนาสอนบรรดาเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ฉะนั้นพี่น้องญาติโยมฟังแล้วเชื่อเถอะ เห็นคุณค่าของชีวิต เห็นคุณค่าของความเป็นสมบัติที่เกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์บุรุษหญิงชายภพนี้ชาตินี้ ให้เชื่อเถอะ เมื่อเกิดขึ้นมาบุญพามาเกิดก็เชื่อเถอะ แล้วเกิดขึ้นมาแล้วพวกเรายังมีกิเลสโลภโกรธหลงอยู่ พวกเราอันนี้ไม่ปฏิเสธ และตัณหาความทะเยอทะยานอยากยังมีอยู่ ฉะนั้นกิเลสกับตัณหานี่แหละ มันจะวิ่งประสานกัน ถ้าเผื่อพวกเราไม่ได้ยินไม่ได้ฟัง ทุกโทษสิ่งที่มันผิดเป็นบาปเป็นกรรม พวกเราจะเกิดความประมาทในชีวิต เหมือนอย่างที่พวกเรารู้ๆเห็นเห็นกันอยู่นี่แหละ ในเมื่อพวกเราได้มาศึกษาหลักความเป็นจริง จากการกระทำของบุคคลแต่ละหมู่แต่ละพวก มันไม่อยู่ในทำนองของธรรมถูกต้องตามหลักศีลธรรมคำสอนและผิดแม่บทกฎหมาย ทำกันอยู่ดาดดื่นทั่วโลก พวกเราจะเกิดความสลดสังเวชกับการกระทำของบุคคลเหล่านั้นหมู่นั้นพวกนั้น และตัวเองก็จะได้มีหลักใจงดเว้นจากความชั่วนั้นๆ ให้ยึดหลักความถูกต้องคือศีลธรรมเป็นหลักใจ ประพฤติตัวอยู่ในขอบเขตที่ถูกต้องช่วงระยะชีวิตของพวกเรามีอยู่ ชีวิตของพวกเรานี่จริงๆแล้วมันไม่ยืนยาวอะไรนะ ช่วงระยะที่ชีวิตความเป็นอยู่นี่แหละ ถ้าเผื่อพวกเราได้มาศึกษาเรียนรู้คุณค่าของชีวิตและคุณค่าของความดี ที่นำให้ดวงจิตดวงใจ ไปตามภพตามภูมิ มีมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติ เท่านั้นเองจึงจะเหมาะสมกับชีวิตที่พวกเราเกิดขึ้นมา เป็นชีวิตที่มีคุณค่า ไม่เหมาะไม่สมเลยที่พวกเราจะประมาทส่วนนี้ แล้วปล่อยให้ชีวิตของพวกเราวิ่งตามกระแสของกิเลสตัณหาทำบาปทำกรรมแล้วลงสู่อบายภูมิทั้งสี่อย่างที่ว่ามา ฉะนั้น เทศนาธรรม นำสิ่งที่ควรรู้ควรศึกษา มาแนะมาบอก เทศนาแปลว่าบอกสอน อะไรควรอะไรไม่ควร ได้นำมาบอกมาสอน มองดูเวลาแล้วก็เห็นว่าพอสมควรแก่เวลา จึงขอ